สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมานำเสนอเมนูนี้นะครับนี่ทุเรียนอบนะครับ มาครับมาเริ่มดูเลยครับว่าทำยังไงครับนี่แม่ผมครับเอาใส่เครื่องอบไปแล้วนะครับ อบไฟกลางนะครับเพื่อนๆนี่มาครับ อบไฟกลางแล้วก็หมุนไปเลยครับ 20 นาทีนะครับเมนูนี้ผมยังไม่เคยทานนะครับผมบอกนิดนึงนะครับ ทุเรียนนะครับใช้เป็นทุเรียนดิบนะครับห้ามเอาทุเรียนสุกมาทำนะครับ เพื่อนๆนี่มาแล้วครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างนอกจะกรอบครับ แต่ว่าข้างในนะครับ เนื้อก็ยังนุ่มเหมือนเดิมนะครับ มาแล้วครับผมคีบมาแล้วครับร้อนอยู่เหมือนกันครับ มา ผมจะชิมให้ดูครับรสชาติมันเป็นแบบไหนมาครับกลิ่นหอมครับ นี่มาเป็นแบบนี้เลยครับฟันขึ้นร้อนๆเลยงับเข้าไปแล้วครับรสชาติเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคิดไม่ออกมันคล้ายๆมันเผาเหมือนกันนะที่ผมลองทานนะแต่ก็ยังได้กลิ่นทุเรียนอยู่นะครับ แต่ไม่ฉุนมากไม่แรงมากนะครับ อันนี้ลองทำกันดูนะครับ ทุเรียนอบครับร้อน <laughs> อร่อยครับ เด็ดครับ อันนี้